พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประทับรถยนต์พระที่นั่ง จริงๆแล้วการเสด็จพระราชดำเนินจากพระตำหนักเปี่ยมสุขซึ่งเป็นพระตำหนักที่ประทับในวังไกลกังวลมายังบริเวณศาลาราชประชาสมาคม จริงๆก็สามารถใช้เส้นทางภายในวังไกลกังวลได้นะคะแต่ในครั้งนี้ได้มีการ เปลี่ยนเส้นทางออกจาก พระตำหนักเปี่ยมสุขนะคะเคลื่อนมายังผ่านบริเวณถนนเพชรเกษมค่ะเพื่อให้พระสงฆ์นิกรที่มาเฝ้ารอรับเสด็จนะคะได้ชื่นชมพระบารมีค่ะ
ขณะนี้ขบวนรถยนต์พระที่นั่งยังคงอยู่บนถนนเพชรเกษมนะครับ เมื่อถึงจุดเลี้ยวขวาบริเวณแยกสำนักงานไกลกังวลนะครับก็จะเข้าสู่ถนนซอยเส้นเล็กนะครับจากนั้นจะเลี้ยวขวาเข้าสู่ บริเวณพื้นที่ศาลาราชประชาสมาคม
พระองค์ทรงโบกพระหัตถ์ทักทายพสกนิกรของพระองค์ด้วยพระพักตร์ที่เบิกบานและแย้มพระสรวลยังความสุขให้เกิดกับพสกนิกรชาวไทยเป็นล้นพ้นทีเดียว ผมเชื่อว่า พสกนิกรชาวไทยที่อยู่บริเวณวังไกลกังวลหรือแม้แต่จะเป็นท่านที่ ติดตามชมอยู่ทางบ้านก็คงมีความรู้สึกไม่ต่างกันนะครับ มีความรู้สึกหัวใจเต้นแรงมีความรู้สึก ปลื้มปิติจน บางครั้งไม่สามารถจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้นะครับ นั่นเป็นเพราะพระบารมีในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ปกเกล้าปกกระหม่อมพวกเราปวงประสงค์นิกรชาวไทยนั่นเองครับ
ครับและลักษณะการเคลื่อนขบวนจะเป็นไปอย่างช้าๆนะครับเพื่อให้พสกนิกร ที่มาเฝ้ารอรับเสด็จตลอดสองข้างทางนั้นได้มีโอกาสได้ชื่นชมในพระบารมีครับ
ในวันนี้นะคะวันที่ ห้า ธันวาคมค่ะเราชาวไทยทุกคนนะคะได้ยินเสียงเปล่งเสียงคำว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญดังกึกก้องทั่วประเทศไทยนะคะธงชาติไทยก็สะบัดปลิวไสว ซึ่งจะเป็นการรวมถึงจิตใจของคนไทยทุกๆคนเพราะพระองค์คือศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกหมู่เหล่า
ครับและในส่วนของทหารรักษาพระองค์นอกเหนือจากส่วนหลักที่อยู่ภายใต้ อาคารศาลาราชประชาสมาคมแล้วยังยืนเรียงแถวเพื่อรอรับเสด็จนะครับในทุกๆหน่วยก็จะเรียงสลับลายแถวมาตลอดสองข้างทางร่วมกับพี่น้องประชาชนนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในเครื่องแต่งกายนั้นจะมีสีสันของเสื้อนั้นที่แตกต่างกันนะครับสลับไปสลับมานะครับนั่นคือความสวยสดงดงามของเครื่องแบบในชุดรักษาพระองค์ครับ
เราจะเห็นได้ถึงสายพระเนตร แห่งความห่วงใย ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยยังคงเปี่ยมล้นอยู่เสมอนะครับ เป็นความ ภาคภูมิใจของประชาชนและก็เป็นสิ่งที่บอกว่า พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนนั้นคือดวงพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรพวกเรา ด้วยสายพระเนตรอันชื่นชม ความจงรักภักดีที่พระสงฆ์นิกรมีต่อพระองค์อย่างแท้จริงครับ นี่เป็นการแสดงถึงพลังแห่งความจงรักภักดีความกตัญญูกตเวที ความรู้ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีต่อพวกเราประสบนิกรชาวไทยอย่างแท้จริงนะครับเป็นพลังอันบริสุทธิ์แท้จริง ที่พร้อมใจกัน ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราครับ ภรรยา